หญิงเมียแจ๊ดโอดโอยถูกยกเลิกงานเหตุไปถ่ายกับ พีเค คนใกล้ชิดดีเจมะตูม ล่าสุดนะครับ หญิงภรรยาของแจ็คได้โพสต์ข้อความเดือดลงอินสตาแกรมโดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า ไม่คิดว่าจะใกล้ตัวขนาดนี้ กำลังขับรถไปถ่ายงาน โดนโทรมายกเลิกงานกลางถนน เพราะเมื่อวานลุงแจ็คไปถ่ายงานมากับพี่พีเค แสดงความรับผิดชอบไปค่ะ แล้วใครรับผิดชอบงานที่เสียไปบ้างคะ ไตก็ต้องใช้เครื่องฟอกนะคะ ไม่ได้ใช้ผงซักฟอกฟอก ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ทุกคนกรุณารับผิดชอบต่อสังคมด้วย นี่กรูพยายามสุภาพที่สุดแล้ว กลับบ้านกักตัวค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ